สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายชิว Channel ครับ วันนี้ผมจะพามาดูไก่ต๊อกครับ ตอนนี้เนี่ย เป็นช่วงหน้าร้อน ไก่ต๊อกเขาจะเริ่ม วางไข่แล้วเดี๋ยวเราไปดูไก่ต๊อกกันดีกว่าครับ เวลาเขาร้องเนี่ยเขาจะร้องร้องแบบไหนเวลาเขาจะหารังเนี่ย ก็คือเขาจะชอบอยู่แบบธรรมชาติ ปกติแล้วไก่ต๊อกให้อาหารเข้าไปเท่าไหร่เนี่ยเขาก็กินอย่างนั้นแหละครับ แต่ว่าที่เขาชอบจริงๆเนี่ยคือ เขาจะพวกนำพวกดอกไม้ใบหญ้าอะไรพวกนี้เนี่ยเรามาดูครับเนี่ย ลองลองถ่ายไปลองซูมเข้าไปดูครับลองซูมเข้าไปดู เนี่ย มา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  มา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  เอาเดินไปใต้ตรงนู้น เนี่ยครับ อ่ายืนตรงนั้นนะ ซูมตามไปเลยป่ะ เห็นไหมครับ เนี่ย เขาจะเริ่มเริ่มกินแล้วเริ่มร้องเดี๋ยวเขาจะร้องว่า ออกออก ออกออก ออกออก
ข้าวิธี
มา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  ตอนนี้ขนเขาจะสวยครับดูง่ายๆเลยคือตอนนี้เขาจะจัดระเบียบขนจัดระเบียบแต่ว่าไก่ต๊อกเวลาผสมพันธุ์เนี่ยทุกคนอาจจะไม่เคยเห็น การผสมพันธุ์ของไก่ต๊อกเนี่ยเดี๋ยวเอาไว้จังหวะดีๆเดี๋ยวถ้าเกิดว่า เห็นเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูครับเพราะว่าเขาจะวิ่งมาปุ๊บตัวเมียนั่งปุ๊บเขาวิ่งมาพรึบพรึบเลยครับ เขาใช้ความเร็วมากครับเขาเรียกว่าผสมพันธุ์อย่างสายฟ้าแลบ เนี่ยฮะ ตอนนี้ก็คือเราปล่อยปล่อยให้เขาอยู่ธรรมชาติถ้าเราขังไว้เนี่ยบางทีเขาอาจจะไม่ไข่ครับแต่ถ้าเราปล่อยให้เขาออกมาเขาเขาได้คลายเครียด เขาได้อยู่ตอนนี้เขาเริ่มไข่แล้วครับตอนนี้เริ่มไข่สองสามตัวแล้ว เนี่ยเขาเขาจะคุ้นมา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  เรายืนเฉยๆเดี๋ยวเขาก็จะเข้ามาใกล้ ไก่ต๊อกเป็นไก่สวยงามเป็นไก่จากแอฟริกาซึ่งเราเลี้ยงได้บ้านเราไม่ผิดกฎหมายแล้วก็ไม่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 ได้เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองด้วย รอบนี้ผมตั้งใจไว้ว่าถ้าเกิดว่าเขาออกลูกเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวว่าจะถ่ายให้ลูกให้ดูเดี๋ยวจะลองเลี้ยงให้ดูว่าวิธีการเลี้ยงลูกไก่ต๊อกเนี่ยเราจะเลี้ยงกันยังไงครับเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเริ่มกลับละ เพราะว่าได้เวลาให้อาหารเขาแล้วพอเที่ยงปุ๊บเดี๋ยวผมจะให้อาหารเขาเลยเดี๋ยวจะ พาเขาไปอยู่ในคอกครับ ก็ถ้าเกิด ใครคิดว่า มีไก่ต๊อกเยอะกว่าผมหรือว่ามีข้อมูลอะไรอย่างแนะนำ ก็ก็บอกได้นะครับเนี่ยผมยังดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่ครับตัวไหนผู้ตัวไหนเมียครับ แต่ว่าก็พอพอดูได้ครับเราดูหงอนแล้วก็ดูการร้องของมันครับ เนี่ยฮะ สำหรับคนชอบไก่ต๊อกไก่สวยงามนะครับแนะนำว่า ลองซื้อไปเลี้ยงดูครับสวยครับเขาจะดูสวยเนี่ยเขาจะเริ่มร้องแล้วดูดู เนี่ยฮะ เขาจะเดินเดินตามกันเป็นแถวครับเป็นเป็น มีผู้นำหนึ่งตัวที่เหลือก็จะเดินตามกันไปครับเนี่ยฮะ ไปยิงหนึ่ง นี่ฮะกำลังเดินกลับเดินจะเดินกลับไปกินอาหารครับพอเรียกเขาปุ๊บเดี๋ยวเขาจะเดินกลับไปกินอาหารเขารู้เลยเขาต้องไปกินตรงไหนครับ โอเคนะครับสำหรับใครที่มีอะไรแนะนำก็แนะนำได้นะครับแต่อย่าลืมนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องน้าเชียว Channel ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ